ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Alice และ Alice Madness Return ตัวเกมจะพูดถึงเรื่องราวหลังเหตุการณ์ในนิยาย Alice Adventure in Wonderland หรือ Alice in Wonderland ปี 1865 และ Through the Looking Glass ปี 1871 ซึ่งเป็นเรื่องราวฉบับ original ที่จบลงด้วยการที่ Alice Liddell อายุ 7 ขวบ เด็กสาวผู้มีจินตนาการตื่นขึ้นมาจากความฝัน เกี่ยวกับการผจญภัยสุดพิสดารและบทกลอนส่งท้ายจากผู้เขียนที่บอกว่า จริงๆ แล้วชีวิตก็เป็นเพียงแค่ความฝันเท่านั้น จากนั้นจะเริ่มเข้าสู่จักรวาลของอเมริกันแม็กกี้อลิสที่เริ่มต้นด้วยการที่ในคืนหนึ่ง บ้านของอลิสก็เกิดไฟไหม้ เพราะไดนาแมวของเธอชนตะเกียงน้ำมันที่อลิสลืมดับในห้องหนังสือจนล้ม พ่อ แม่และพี่สาวของเธอเสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนั้น มีเพียงอลิส ตุ๊กตากระต่าย และไดนาที่รอดมาได้ทำให้จิตใจของอลิสไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หลังจากได้รับการรักษาบาดแผลไฟไหม้ เธอก็ถูกส่งเข้าโรงพยาบาลจิตเวชลัตเลจภายใต้การดูแลของหมอวิลสันนานถึง 10 ปี ซึ่งในบันทึกของเขาระบุว่าอลิสหูหนวก เป็นใบ้ดวงตาแพ้แสง และมีอาการสมองเสื่อมอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งนั่นเป็นเพราะอลิสโทษตัวเองเรื่องการตายของครอบครัว แต่พยาบาลที่นี่ก็ไม่ได้ใจดีกับเธอเลย เธอได้รับการรักษาหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นด้วยยา
Poor after all these years,
ช็อตไฟฟ้า จับเธอมัด
maybe that old rabbit will win her love.
ใช้ปลิงดูดเลือด และอื่นๆ แต่อาการของอลิสก็ยังไม่ได้ดีขึ้นมา และยังมีการพูดถึงตุ๊กตากระต่ายของเธอที่หายไป ว่าตัวที่เราเห็นอลิสถืออยู่ตลอดเป็นตัวใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นมาแทนเท่านั้น จนกระทั่งในฤดูใบไม้ผลิปี 1873 ตอนที่อลิสอายุได้ 10 ขวบ เธอก็เริ่มสื่อสารด้วยการวาดรูป ซึ่งรูปแรกที่เธอวาดคือรูปของแมวเชสเชอร์ จากนั้นในวันหนึ่ง นางพยาบาลชื่อย่อดีก็สังเกตว่าตุ๊กตากระต่ายของอลิสตาหลุดไปข้างหนึ่ง พยาบาลดีจึงเอามันไปซ่อมด้วยการเย็บกระดุมเข้าไปแทน พอเห็นแบบนั้นอลิสก็ร้องไห้และพูดประโยคแรกในรอบหลายปี ว่าลงไปในหลุมอีกครั้ง พวกเรารีบไปที่สวนที่ครั้งหนึ่งเคยสวยงาม แต่ตอนนี้มีแต่ความมืดมิด พอเห็นว่าอลิสร้องไห้ไม่หยุด พยาบาลจึงต้องเอากระดุมที่ดวงตาของตุ๊กตาออกเหมือนเดิม เหตุการณ์นี้ทำให้วิลสันรู้ว่าอลิสไม่ได้เป็นใบ้อย่างที่เขาเข้าใจ และเชื่อว่าภาพที่เธอวาดคือนรกในแบบของอลิส ต่อมาในเดือนพฤศจิกายนปีเดียวกัน ผู้ดูแลใจร้ายที่ชอบทรมานผู้ป่วย ก็แกล้งเธอด้วยการป้อนข้าวต้มให้กับตุ๊กตากระต่ายจนเละไปหมด โดยไม่คาดคิดว่าอลิสจะตอบสนองด้วยการหยิบช้อนขึ้นมาเป็นอาวุธ หลังจากนั้นในเดือนธันวาคม หมอวิลสันก็ทดลองแยกตุ๊กตา
After all these years,
กระต่ายออกจาก
maybe that old rabbit will win her love.
เธอ ทำให้อลิสคลุ้มคลั่งอย่างหนักและกรีดร้องอย่างน่ากลัว ผ่านไป 5 เดือน พยาบาลดีก็ทนไม่ได้ที่ต้องเห็นสิ่งที่หมอวิลสันทำกับอลิส เธอจึงซ่อมตุ๊กตาและเอามันไปคืนให้กับเธอ จนกระทั่งในปี 1874 อลิสเริ่มพูดคุยมากขึ้น ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความมั่นคงที่มากขึ้นของสภาพจิตใจ แต่จากการพูดคุย หมอวิลสันก็ระบุว่าอลิสมีความหมกมุ่นอยู่กับวันเดอร์แลนด์ที่น่ากลัว ต่อมาในเกม American McGee's Alice หรืออลิสเฉยๆ จะพูดถึงเหตุการณ์ในเดือนสิงหาคมปี 1874 ที่ในคืนหนึ่งกระต่ายขาวก็มาพาเธอเข้าสู่วันเดอร์แลนด์อีกครั้ง แต่มันกลับดู แตกต่างจากที่อลิสจำ
Please don't dawdle, Alice.
ได้ เพราะตลอดช่วงหลายปีที่อลิสไม่อยู่
You're very late indeed.
การปกครองของ Queen of Heart ทำให้วันเดอร์แลนด์กลายสภาพเป็นสถานที่มืดมน และสภาพจิตใจที่เปลี่ยนไปของอลิสก็มีส่วนสำคัญในเรื่องนี้ด้วย กระต่ายจึงเชื่อว่าอลิสเป็นความหวังเดียวที่จะช่วยพวก เขาได้
You've gone quite mangy, cat,
ภารกิจหลักของอลิสจึงเป็นการไปหา
but your grin's a comfort.
Queen of Heart และฆ่าเธอซะ
And you've picked up a bit of an attitude.
เพื่อกอบกู้วันเดอร์แลนด์และจิตใจ
Still curious and willing to learn, I hope.
ของตัวอลิสเอง แต่หลังจากออกเดินทางได้ไม่นานกระต่ายก็หาย ไป
Wonderland's become quite strange.
อลิสจึงเดินทางไปกับแมวเชส เชอร์และต้องต่อสู้กับลูกน้องมากมาย
I always want to find her way.
ของราชินี
As knowing where you're going is preferable to being lost, I
ด้วยมีดที่อลิสใช้เป็นอาวุธ จนมาเจอกับกระต่ายอีก
Strange how quiet it is here now.
ครั้งที่ป่า วันเดอร์แลนด์ แต่แมดแฮตเตอร์ที่ตัวใหญ่มหึมากลับเดินมาเหยียบกระต่ายตายไปต่อหน้าต่อตา
I don't.
Everyone I love dies violently.
ทำให้อลิสเสียใจอย่างมาก แต่ก็ยังเดินทางต่อ
Unnaturally.
จน ในช่วงท้ายของเกม
Not both survive.
เชสเชอร์ก็
You are two part of the same.
ถูกบอสตัวสุดท้าย ซึ่งก็คือ Queen of Heart ฆ่าทิ้งต่อหน้าต่อตาอีกครั้ง และเฉลยว่าจริงๆแล้ว
I leave Wonderland alone.
ราชินีก็คือจิตใจที่บ้าคลั่งของอลิสนั่นเอง
Your interference will not.
ทำให้หลังจากที่ราชินีถูกกำจัดวันเดอร์แลนด์ก็กลับมาสวยงามอีกครั้ง และสภาพจิตใจของอลิสก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดทำให้เธอได้ออกจากโรงพยาบาลจิตเวชแม้จะยังไม่หายสมบูรณ์ก็ตาม และได้ไปอาศัยรวมถึงทำงานอยู่ที่บ้านรับเลี้ยงเด็กกำพร้า Howditch Home of Wayward Youth ซึ่งนี่ก็เป็นโอกาสดีที่อลิสจะได้ลอง GraineyMultigrainBar ขนมแคลอรี่ต่ำที่รวมประโยชน์จากข้าวกล้องและข้าวโอ๊ต มีให้เลือกมากถึง 7 รส สามารถหาซื้อได้ที่ 7-Eleven ราคาเพียงห่อละ 10 บาท และหากซื้อครบ 240 บาท เพื่อนๆยังสามารถส่งใบเสร็จไปที่ inbox ของแกรนเน่เพื่อรับของพรีเมียมได้ฟรีอีกด้วย นอกจากนี้จนถึงวันที่ 24 กุมภาพันธ์ยังมีโปรโมชั่นลดราคา เหลือเพียง 2 ชิ้น 15 บาทอีกด้วยนะครับ ต่อมาในเกม Alice Madness Return เรื่องราวจะมาต่อที่อลิสวัย 19 ปี 1 ปีหลังจากที่เธอถูกปล่อยออกมาจากโรงพยาบาลจิตเวช ตอนนี้เธอทำงานดูแลเด็กกำพร้ารวมถึงงานแม่บ้าน
There. Better now, I.
อื่นๆ
My head's exploded and there's a steam hammer in my chest.
และยังต้อง รับการบำบัด จากหมอแองกัสเกี่ยวกับอดีตของ เธอ
Yes, the cost of forgetting is high.
เพราะปมเรื่องที่ ครอบครัวของเธอ ตายทำให้จนถึงตอนนี้สภาพจิตใจของอ
My memories make me vomit.
ลิสก็ยังไม่
What can I
Remember other things.
พร้อมที่จะกลับ เข้าสู่สังคมภายนอก ได้
I want to.
ซึ่งในวันที่อลิสต้องออกมาซื้อของกลับไปบ้านเด็กกำพร้า เธอก็เห็นภาพหลอนที่แสดงให้เห็นถึงจิตใจที่ไม่ปกติของเธอ และได้ เจอกับคริสวิตเล
Come along home then and look at my
สอดีตพยาบาลของอลิส
pretty birds.
ซึ่งเธออ้างว่าเธอรู้ว่าตุ๊กตากระต่ายตัวดั้งเดิมของอลิสที่
Thank you. I didn't think so.
รอดจากเหตุไฟไหม้
At last visit cost me several pounds and got Still hauling out requests.
ได้อยู่ที่ไหน และ พยายามแบล็กเมลเรื่องที่อลิสเคยพูดว่าตัวเอง
The fire, her memory.
เป็นต้นเหตุที่ทำให้ครอบครัวต้องตายเพื่อหาเงินไปซื้อเหล้าแต่อลิสกลับหลอนเห็นคริสกลายเป็นสัตว์ประหลาด
I deserve consideration, don't I?
เมื่อสภาพจิตใจไม่มั่นคง อลิสก็กลับสู่โลกของวันเดอร์แลนด์อีกครั้ง วันเดอร์แลนด์ในตอนนี้ดูสงบสุขกว่าตอนที่เธอยังรักษาอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชมาก และได้เจอกับแมวเชสเชอร์เพื่อน เก่า
When you're not on edge, you're taking up too much space.
แต่เขากลับบอกว่า ตอนนี้วันเดอร์แลนด์มีผู้ปกครองคนใหม่ และ สภาพจิตใจของอลิสก็กำลังตกอยู่ใน
You're no help at all.
What do you know I can
อันตราย เธอจึงออกเดินทาง กับเชสเชอร์เพื่อรวบรวมชิ้นส่วน
I frighten myself when necessary, thanks very much.
จิตใจของอลิสกลับมา
I was hoping to.
ระหว่างทางอลิสจะค่อยๆฟื้นความทรงจำต่างๆ และต้องใช้มีดเล่มเดิมสู้กับศัตรูที่อยู่ระหว่างทาง ซึ่งยิ่ง พวกเธอเข้าใกล้แกนกลางของวันเดอร์แลนด์มากขึ้นเท่าไหร่
I've not come back here looking for a fight.
Really?
สถานที่และศัตรูรอบๆ
That's a pity.
ก็ดูน่ากลัวมากขึ้นตามสภาพจิตใจของเธอ
One certainly
จนมาถึงโรงงานของแมดแฮต เตอร์
I recall leaving you in a decrepit condition,
และพบว่าแมดแฮตเตอร์ถูกหั่นแยกเป็นชิ้นๆ
not in pieces.
ทำให้เธอต้องช่วยรวบรวมชิ้นส่วนของเขาเพื่อแลกกับข้อมูล
What happened here?
ซึ่งสิ่งที่อลิสอยากรู้คือเรื่องของ Infernal Train รถไฟขนาดใหญ่หน้าตาน่ากลัวที่ทำลายทุกที่ที่มันไปถึง อลิสจึงเชื่อว่าหากหยุดมันได้วันเดอร์แลนด์จะกลับมาปลอดภัย และจิตใจของเธอจะกลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง แต่แมดแฮตเตอร์กลับให้ข้อมูลเธอแค่ว่าชาววันเดอร์แลนด์เชื่อว่าต้นตอของความมืดมนครั้งนี้อยู่ ในเขตแดนของวันเดอร์แลนด์เท่านั้น
Very heavy. You deserve to die.
ก่อนที่แมด แฮตเตอร์จะถูกโรงงานถล่มทับ
I'm about to drown in tea, in ignorance.
ส่วนอลิสก็จมหายไปในทะเลน้ำชา ฟื้นขึ้นมาในชีวิตจริง อลิสพบว่าชาวประมงสองคนช่วยเธอขึ้นมาจากแม่น้ำและคิดจะข่มขืนเธอ แต่อลิสตื่นขึ้นมาซะก่อน เธอจึงสำรวจรอบๆจนมาถึงซ่อง และพบว่าแนนที่เคยทำหน้าที่ดูแลเธอ แต่ตอนนี้กลายเป็นโสเภณีกำลังถูกแจ็คทำร้าย อลิสเลยเข้าไปขวาง แต่กลับเป็นฝ่ายถูกแจ็คทุบจนสลบ ระหว่างที่อาคารกำลังไฟไหม้ทำให้อลิสกลับเข้าสู่โลกวันเดอร์แลนด์อีกครั้ง และได้ เจอกับม็อกเทอร์เทิลที่เคยเป็นผู้ดูแลสถานีรถไฟ
Sacked from the railway without the option redundant, the nitwit said.
แต่เขากลับไม่กล้าพูด ถึงเรื่องของ Infernal Train และให้ตั๋วชมการแสดงของช่างไม้กับเธอ
Never the holiday. Loyal as a bulldog, going in a different direction, my
เพื่อให้เธอไปช่วยงานช่างไม้และข้อมูลเกี่ยวกับ
Going off the rails more like
รถไฟขบวนนั้นเองแต่ก็เป็นอีกครั้งที่ไม่ได้อะไรกลับมาเพราะช่างไม้ไม่ยอมบอกข้อมูลตามที่สัญญาเอาไว้
bloody disaster.
และอ้างว่าเขาแค่พยายามซ่อนวันเดอร์แลนด์จากรถไฟขบวนนั้น แต่รถไฟ Infernal กลับพุ่งชนที่ที่พวกเขาอยู่ ซึ่งช่างไม้โทษว่าเป็นความผิดของอลิสที่ทำให้รถไฟหาพวกเขาเจอ และพูดประโยคสุดท้ายเอาไว้ว่าอลิสต้องไปตามหาหนอนแคตเตอร์พิวล่า จากนั้นภาพจะตัดมาที่ทั้งอลิสและแนนถูกช่วยออกมาจากอาคารที่กำลังไฟไหม้
What?
ซึ่งแนนก็พาอลิสไปหา แรดคลิฟ
Blood in my mouth tastes like
ทนายที่ดูแลกฎหมายให้กับครอบครัวลิดเดลเพื่อ
bile.
ถามข้อมูลเรื่องเหตุการณ์ไฟไหม้
Where's the brute that hit me, Nanny?
และหาว่าตุ๊กตากระต่ายของเธอหายไปไหน
Nasty brats out cold. Dead and more's the Got your manners.
ซึ่งตุ๊กตาที่แรดคลิฟมีอยู่ เป็นตัวที่อลิสอุ้มตอนที่
What else I wonder?
อยู่โรงพยาบาล
You're banded at Rutledge Asylum, my dear.
ซึ่งเป็นเพียงของเลียนแบบเท่านั้น
We've been
เขาบอ กว่าตามข้อมูลอย่างเป็น
began in the library when the cat knocked over a lamp.
ทางการแล้วได นาแมวของเธอชน ตะเกียงในห้องหนังสือล้มจน
The blaze trapped her parents and sister upstairs.
เกิดไฟไหม้ ทำให้พ่อแม่ของอ ลิสที่ติดอยู่ในบ้านถูกไฟคลอกตาย
Sister Lizzie never even unlocked her door.
ส่วนลิซซี่ที่เป็นพี่สาว
Died in her bed.
ไม่มีโอกาสได้หนีออก
The guilty cat always sets her off.
มาเพราะติดอยู่ ในห้องที่ถูกล็อก
She denies it. Makes no sense, it can't be, etc.
แม้ จะไม่มีร่องรอยการถูกไฟไหม้แต่เธอก็สำลักควันตายอยู่บนเตียง
Agreed. From the outset, Alice was my candidate for the pyromaniac.
แต่ตัวเขาเอง เชื่อว่าเป็นอลิสเองที่เสียสติ
The girl had a fixation with fire,
และลงมาจุดไฟเผาห้องหนังสือและฆ่าทุกคนใน บ้าน
and I once remarked that I thought she might have had a larger role in causing the tragedy.
พอได้ยิน แบบ นั้นจิตใจของอลิสก็เสียหาย และกลับเข้าสู่วันเดอร์แลนด์อีกครั้ง
She
แต่ในตอนนี้สภาพแย่กว่าเดิมมาก
Bloody ruin!
อลิสจึงตามหาหนอนแคทเทอร์พิล
It's corrupting all of Wonderland.
ล่าตามที่ช่างไม้แนะนำเอาไว้ ซึ่งพี่หนอนก็ได้ช่วยให้อลิสจำได้ว่าที่จริงแล้วในคืนนั้นเธอขึ้นมานอนบนห้องพร้อมกับ แมวของเธอ
Dinah saved my life.
และตะเกียงเดียวของ
I survived this.
บ้านก็ถูกวางไว้ที่ทาง เดินชั้นบน
She showed me how to escape.
หน้าห้องของลิซซี่ต่าง หาก
I didn't leave the lamp in the library, and Dinah didn't knock it over.
จึงเป็น ไปไม่ได้ที่ไดนาจะชนตะเกียงจนเกิดไฟไหม้ห้องหนังสือที่
The lamp and Dinah were upstairs when I went to bed.
อยู่ชั้นล่าง และยังเป็นไดนาที่นำทางอลิ สจนรอดออกมา
Dinah was in the room with me when the fire started.
จากบ้านได้อีกด้วย
Them this grown corruption or
จากนั้นอลิสจะได้เจอ กับแคทเทอร์พิลล่าที่ยังอยู่ในดักแด้
What does she know that I don't?
ซึ่งเขาย้ำว่า รถไฟอินเฟอร์
She is someone you once knew and loved.
นอลเกิดขึ้นจาก จิตใจของอลิสเอง
Time
และเธอต้องตาม หา Queen of Hearts ให้เจอ
changes us all. Not all change is good.
เพราะราชินีคือคนที่อลิสเคยรู้จักและ
Remember that when you find the queen there.
รัก ฟื้นขึ้นมาในโลกจริงอ ลิสพบ
Come a regular this week, Alice.
ว่าตัวเองอยู่ในคุก เพราะตำรวจเจอว่าเธอ
Solicitor, I'm afraid.
กำลังตีโพยตีพาย
Prowling outside the old lady like inevitable murder in Threadneedle Street,
ไม่รู้เรื่องอยู่ กลางถนน เลยให้เธอมาสงบจิตใจที่นี่
cursing insects.
ซึ่งตำรวจเล่าว่าตอนที่พาเธอมา
You maggot, living off another's labour.
เธอได้เจอกับแจ็ คที่ทำร้ายแนนก่อนหน้านี้และ
Set her off, set her off. I'm admiring her line of inquiry, and suddenly she hits her head stumbling in the face.
ถูกจับได้ก่อนที่อลิสจะหมดสติไป พอเห็นว่าอลิสกลับ มาได้สติแล้ว ตำรวจก็ปล่อยเธอ
Couldn't send her home, could
ออกมา แต่ไม่นานอลิสก็เริ่มหลอนและกลับเข้าวอนเดอร์แลนด์อีกครั้ง อลิสจึงออกตามหา Queen of Hearts และต้องสู้กับเพชฌฆาตที่ตามล่าเธอ ระหว่างนั้นอลิสจะจำเพิ่มได้ว่าห้องของลิซซี่พี่สาวของเธออยู่ไกล จากจุดที่เกิดไฟไหม้
Lizzie hated locked rooms.
จึงเป็นไปไม่
Her room was further from the fire than mine.
ได้ที่เธอจะตายเพราะสำลักควัน นอกจากนี้ลิซซี่ยังไม่ชอบล็อก
Smoke could not have killed her.
ประตูห้อง
She never locked her door.
และยังรู้ว่าสามารถออกจากบ้านทาง
And besides,
หน้าต่างได้อีก
she knew another way out of the house.
ด้วย อลิสจึง เชื่อว่าคืนนั้นมีใครบางคนเข้ามาฆ่าลิซซี่ก่อนจะหยิบ
Out of the window. Someone incapacitated or killed Lizzie,
ตะเกียงตรงทางเดินชั้นบนลงมาเผาบ้าน
then locked her door, then took the lamp downstairs and started the fire to cover up their crime.
เพื่ออำพราง คดี ซึ่งตอนอายุ 7 ขวบอลิสเข้าใจว่าสิ่งที่แอบเข้ามาในบ้านคือเซน
Their
ทอ ร์
plan was to kill us all.
เมื่อเล่าเรื่องนี้จึงไม่มีใครเชื่อเธอ จากนั้นอลิสจะเข้ามาลึกในปราสาทจนได้เจอกับ Queen of Hearts ซึ่งราชินีไม่พอใจที่อลิสทำลายการปกครองของเธอจนเกิดเรื่องทั้งหมดนี้ขึ้น
It's nearly a complete stranger.
และพยายามจะกลืนอลิสเข้าไป จากนั้นภาพจะตัดมาตอนที่อลิสอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวช แต่สุดท้ายทั้งหมดนั้นก็เป็นเพียงภาพหลอนจากความทรงจำที่หลอมรวมเข้ากับความเป็นจริงเท่านั้น และได้ เจอกับอินเซนชาย
She has no power over you, does she?
ที่ขอให้อลิสช่วยพวกเขาก่อนที่ตัวเองจะตายไป อลิสจึงเดินทางไปบ้านตุ๊กตา ซึ่งหัวหน้าของอินเซนชายบอกว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังรถไฟอินเฟอร์นอลและสัตว์ประหลาดมากมายที่เธอเจอตลอดการเดินทางคือช่างทำตุ๊กตา ระหว่างทางอลิสจะ จำได้เพิ่ม
I had a role in my family's demise.
ว่า หลังจากรอดออกมาจากบ้านที่ถูกไฟไหม้ เธอเห็นว่าหมอแองกัสมีกุญแจห้องของลิซ
Did not start the fires.
ซี่
Centaurs don't live in Oxford,
แต่เขากลับหนีเข้าป่าไปได้
but a certain doctor did.
หมอแองกัส ที่เดิมทีใช้ความรู้ ของเขาทำลายจิตใจเด็กๆเพื่อนำไปขายเป็นโสเภณีอยู่แล้ว
I saw a preening undergraduate. Now I remember him.
จึงใช้ความ รู้ทำลายจิตใจของอลิสให้กลับ
That key belongs to Lizzie's room.
มาพังเหมือนเดิม ด้วย ทำให้เธอจำเรื่องของแองกัสไม่ได้ และคำให้การของเธอก็ไม่สามารถใช้เอาผิดเขาได้ด้วย ภาพในวันเดอร์แลนด์จึงแสดงออกมาว่าช่างทำตุ๊กตาที่ขับรถไฟหน้าตาน่ากลัวกำลังทำลายจิตใจของเธออยู่นั่นเอง ในชีวิตจริง อลิสจึงมาเผชิญหน้ากับหมอแองกัส ขณะเดียวกันในจิตใจของอลิสเธอก็กำลังต่อสู้กับช่างทำตุ๊กตาบนรถไฟอินเฟอร์นอลด้วย ซึ่งระหว่างทางอลิสจะค่อยๆลำดับความทรงจำของตัวเองได้ว่าความตายของครอบครัวไม่ใช่ความผิดของเธอ และอลิสจะได้เจอกับราชินีอีกครั้ง ซึ่งบทสนทนาจะทำให้เราได้รู้ว่าจริงๆแล้วราชินีคือตัวแทนพี่สาวของอลิสต่างหาก ราชินีจึงเป็นคนที่อลิสเคยรู้จักและรักอย่างที่พี่หนอนบอกเอาไว้ แต่ถึงแม้อลิสจะทำลายการชักใยของช่างทำตุ๊กตาได้สำเร็จ ในชีวิตจริงเธอกลับเป็นแค่คนบ้าที่ไม่สามารถกล่าวหาคุณหมอได้ อลิสจึงตัดสินใจเดินไปชิงกุญแจห้องของลิซซี่ที่หมอแองกัสยังคงพกไว้เป็นเครื่องประดับ ก่อนจะผลักเขาให้รถไฟชน แต่เมื่อเดินออกมาจากสถานีรถไฟใต้ดิน เมืองลอนดอนกลับเปลี่ยนไปหมด เพราะในตอนนี้จิตใจของอลิสได้รวมโลกความจริงกับวันเดอร์แลนด์เข้าด้วยกันกลายเป็นลอนดอนแลนด์ ซึ่งนั่นก็คือตอนจบของเกม Alice Madness ครับ แต่ก่อนที่เราจะจบคลิปนี้กันไป ผมอยากบอกที่มาที่ไปที่แท้จริงของเรื่องนี้ เพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่คาใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ตามความเข้าใจของอลิสในตอนแรก คือในคืนนั้น แมวของเธอเดินมาชนตะเกียงจนเกิดไฟไหม้ห้องหนังสือทำให้ทุกคนในบ้านต้องตาย ขณะที่อลิสหนีตามแมวออกหน้าต่างมาได้และกลายเป็นบ้า เพราะโทษตัวเองว่าเป็นคนทำให้ครอบครัวของเธอต้องตาย แต่ในความเป็นจริง เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นนานหลายปี หมอแองกัสเป็นลูกศิษย์ของอาร์เธอร์ลิดเดลพ่อของอลิสที่มหาลัยออกฟอร์ด เมื่อเรียนจบปริญญาตรี แองกัสยังคงมาเยี่ยมครอบครัวลิดเดลอยู่หลายครั้ง มาดื่มชาที่บ้านลิดเดลอยู่บ่อยๆ ทำให้เขาได้เจอกับลิซซี่ที่เป็นลูกสาวคนโต ซึ่งลิซซี่มีทัศนคติที่ไม่ดีเกี่ยวกับนักเรียนปริญญาตรีของพ่อ และเรียกพวกเขาว่ากลุ่มคางคก ขณะที่แองกัสรู้สึกชอบพอลิซซี่มากขึ้นทุกครั้งที่ได้เจอเธอ ซึ่งเขาคิดว่าการต่อต้านของลิซซี่นั้นช่างดึงดูดใจ จากความชอบพอจึงค่อยๆกลายเป็นความลุ่มหลง ยิ่งนานเข้าแองกัสก็ยิ่งถึงเนื้อถึงตัวลิซซี่มากขึ้น เธอจึงเริ่มตีตัวออกห่าง และขู่ว่าจะไม่ให้พ่อเชิญแองกัสมาดื่มน้ำชาที่บ้านอีก เมื่อไม่สามารถเข้าใกล้ได้ แองกัสจึงถ้ำมองลิซซี่อยู่ห่างๆเมื่อเธอออกจากบ้าน ถึงขั้นตามเธอเข้าไปในห้องน้ำหญิงของสถานีรถไฟ จนกระทั่งมาถึงวันที่ 5 พฤศจิกายน ปี 1863 ตอนที่ลิซซี่อายุได้ 18 ปี แองกัสก็ตัดสินใจงัดเข้ามาในบ้านลิดเดล เขาหยิบกุญแจและตรงไปที่ห้องนอนของลิซซี่ที่มักไม่ล็อกประตูเพื่อข่มขืนและฆ่าเธอ เสียงดังจากห้องของลิซซี่ทำให้อลิสที่นอนอยู่ในห้องตัวเองตื่นขึ้นมา และมองออกไปนอกประตูที่เธอไม่ได้ปิดเอาไว้ แต่เมื่อเห็นเงาของแองกัสที่บิดเบี้ยวเพราะแสงไฟจากตะเกียงที่วางไว้ส่องทางเดิน อลิสที่ตอนนั้นเพิ่ง7 ขวบก็เข้าใจว่าสิ่งที่แอบเข้ามาในบ้านของเธอคือเซนทอร์เพื่อปกปิดความผิดที่ทำเอาไว้ แองกัสจึงถือตะเกียงน้ำมันลงไปชั้นล่าง เพื่อเผาห้องหนังสือที่มีกระดาษเป็นเชื้อเพลิงจำนวนมากและฆ่าทุกคนในบ้าน แต่อลิสกลับรอดมาได้ด้วยการหนีออกหน้าต่างชั้น2ตามไดนาแมวของเธอที่หนีไฟออกจากบ้านเช่นกัน แต่อลิสกลับโทษตัวเองที่เป็นผู้รอดชีวิตคนเดียวทำให้จิตใจของเธอถูกทำลายจากเหตุการณ์ครั้งนั้น และความทรงจำของเธอก็ถูกบิดเบือนทำให้อลิสโทษตัวเองว่าเป็นคนที่ทำให้ทุกคนต้องตายนั่นเอง จากนั้นจะตามด้วย Alice Otherlands ที่เป็นแอนิเมชันสั้นๆ 2 ตอนที่เดิมที American McGee วางไว้ให้ Otherlands เป็นเนื้อเรื่องส่วนที่ 3 ของไตรภาคนี้ โดยตอนที่ 1 Leviathan อลิสจะได้เข้าไปในจิตใจของชูนแวนนักเขียนชาวอังกฤษ และตอนที่ 2 A Night at the Opera อลิสจะได้เจอกับริชาร์ด วักเนอร์ นักกวีชาวเยอรมันผู้มีชื่อเสียงในช่วงเวลานั้น แต่เนื่องจาก Otherlands มันมีความสำคัญกับเนื้อเรื่องของเกมซีรีส์นี้ เราเลยจะต้องมาลุ้นกันต่อว่าจะเกิดอะไรขึ้นใน Alice Asylum ที่จะเป็นเกมภาคที่ 3 ที่ยังไม่ประกาศวันวางจำหน่าย และทีวีซีรีส์ที่กำลังอยู่ระหว่างการสร้างจะเกี่ยวข้องกับตัวเกมมากแค่ไหนครับ สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ ggkeystore.com ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปหนุนกันครับ ลิงก์ใน description ใต้คลิป แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ